น้ำ เต็มโอ้โหแทบไม่ได้ใช้เลยในเกมเนี่ย น้ำยาลบรอยไม่ได้หัวเทียนโอเค เอาละครับก็สวัสดีท่านผู้ชมท่านนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ Gas Station นะครับก็ซึ่งตอนนี้ เวิร์กช็อปเราก็นี่ฮะมีที่สร้างแล้วก็อัพไปเมื่อคลิปที่แล้วนะฮะ ก็บอกเลยว่า <laughs> โคตรวุ่นวายจริงนะคือถ้าเปิด ปั๊มทั้งหมดเลยนะครับทั้งไอ ปั๊มน้ำมันแล้วก็มินิมาร์ทแล้วก็ที่ล้างรถแล้วก็ตรงเนี้ยคือบอกเลยผมทำแทบไม่ทัน <laughs> เอาจริงนะฮะ ก็สรุปนะครับเดี๋ยวคลิปนี้เราจะมา อัพไอ้ ที่ล้างรถกันดีกว่านะครับ คือมันใช้ตังค์เยอะมากพอสมควรนะไอ้นี่เวล2มั้งนะครับประมาณ 1,500 นะ คือไอ้ ที่ล้างรถอะ แล้วก็ ไอ้นี่มันพอจะมีของขายไหมวะเนี่ยถ้าไม่มีผมขอจะปิดเลยนะครับไม่ใช่อะไร คือมันไอ้เนี่ย คือคนมาเดินให้มัน สกปรกเฉยๆนะครับ ไม่ใช่อะไร ถ้าเดินแล้วไม่สกปรกก็ไม่ได้ว่านะ คือมันทิ้งขยะด้วยอ่ะโอ้โห โคตรจะขี้เกียจเลยนะฮะ อีสมบูรณ์ศาสตร์ด้วย โอเคครับเดี๋ยวล้างรถคันนี้เดี๋ยวเราค่อยไปดูไอ้ ที่อัปเดตนะครับไอ้ car care เรา <laughs> ที่ล้างรถเรียวๆ car care อยู่เนี่ย โอเคครับเดี๋ยว ผมปิดลงรถลงซ่อมไว้ก่อนแล้วกัน ว่าช่วงเปิดนะฮะ เดี๋ยวเรามาดูอัปเดตไอ้นี่กันนี่ ความจุอัพไปครับ มันจะมีเพิ่มความทนทานของปั๊มหรือปืนอ่ะน่าจะเป็นปั๊มนะ โอเคครับ 1,500 อัพไป โอ้ ได้เพิ่มความจุของน้ำด้วยนะครับ โอเคแล้วก็มีอะไรอีกตังเรือๆฮะตังเรือๆ 2,500 อัพอะไรอยู่เนี่ยโอ้เพิ่มความทนทาน อัพอีกแล้ว คือ เดี๋ยวเราอัพเลยครับ อัพไป โอ้นี่เพิ่มแรงดันอีกแล้วน่าจะอัพเยอะ ผมว่าผม ไม่รู้อ่ะผมคิดเหมือนกับเวิร์กช็อปนะครับถ้าอัพไปเรื่อยๆแล้วมันจะ มีบริการเพิ่มขึ้นอ่ะ คือแบบล้างรถได้ครั้งละ2 อันอ่ะนั่นก็ดีนะครับ เดี๋ยวเติมน้ำมันแป๊บนึงครับแป๊บนึงเติมน้ำมันแป๊บนึง เดี๋ยวเรามาลุยกันต่อนะครับ โอเคเสร็จเรียบร้อยครับ3 คันรวดเดียว เดี๋ยวเรามาดู นี่กันต่อ ผมไปเพิ่งเจอมานะครับว่า อะไรอะ ไอพวกของที่มาใหม่นะครับที่เป็น DLC อัปเดตมาใหม่ ก็มันจะอยู่ใน อันไหนวะ อัปเกรดอ่ะอ๋อนี่ฮะนี่ มันอยู่ในนี้เลยนะฮะไอ้ part time เหรอ นี่ฮะมันคือเป็นอัปเดตมาใหม่ อันนี้จะเป็นโกดังใหม่นะครับเป็นเวิร์กช็อปใหม่ 1,500 ตอนนี้ตังเรามีไม่เยอะคือไปอัพปั๊มหมด แล้วบอกเลยนะครับว่าเวิร์กช็อปนี้น่าจะแบบ เวลหงนี่คือ สามารถเคลื่อนย้าย ได้นอกและบนหลังคาอะไรวะ คือตอนนี้ตังมีไหมเนี่ยอยากอัพมากเลยนะฮะ คือถ้าตังไม่เหลือเยอะคือผมจะไม่อัพนะเพราะ เดี๋ยวจะไม่มีตังซื้อของแล้วก็ไอ้ part time ตัวนี้จะเป็น อะไรวะเนี่ย ปาร์ตี้นะครับกับไอศครีมอ่ะ ขาตั้งไอศครีมก็จุดปาร์ตี้ มันน่าจะมีของขายเพิ่ม นะฮะไอตรงนี้น่าสนใจนะ ตอนนี้ตัง 2,000 กว่าพอดีเลยโอเคงั้นอัพไปครับ ได้ลงรถเดี๋ยวเราค่อยไปอัพทีหลังนะเพราะมันยังโอ้โหลงรถอัพถึงวิว7ได้ด้วย อุ้ยน่าสนใจนะฮะมีอะไรเพิ่มขึ้นด้วยโอเคงั้น อัพตรงนี้กันเลยแล้วกัน อะไรอะ ปาร์ตี้ มีอะไรอัปเดตข้างนอกโอเค เดี๋ยวแป๊บนึงฮะอะไรอะ สวิตช์ไฟ ทำเดี๋ยว เพิ่มเติมแค่เนี้ย มันต้องไปดู แป๊บนึงฮะ เดี๋ยวเราไปเคลียร์ นี่ก่อน เคลียร์รถก่อน เดี๋ยวเราจะไปลงเล่นกับไอ้พี่เคกันนะฮะ ไปให้อาหารพี่เคกัน <laughs> ฟับ ฟับ นานๆทีจะได้ลงมานะฮะเล่นกับเขาหน่อย ฟับรู้สึกว่าตัวจะตัวอ้วนขึ้นไหมเนี่ย ไม่น่าใช่มั้ง น้ำมันมาเดี๋ยวล้างรถลองดูครับว่ามันจะแรงไหม ปืนก็ไม่ได้เปลี่ยน ก็เท่าเดิมนะแค่เพิ่มปริมาณน้ำเฉยๆ แล้วก็ไม่แน่นะถ้าอัพจนเลเวลสุดแล้วมันอาจจะแบบล้างรถได้เยอะขึ้น มั้งนะผมภาวนาให้เป็นแบบนี้นะถ้าดีก็ดีอะนะโอเคครับ อ๋อเดี๋ยวเราไปดูไว้ตรงนี้กันดีกว่า ไอศครีมอยู่ไหนอะ อยู่ไหนคุณสมบัติ ตกแต่งเหรอ เอ้ยยังไม่เปิดอีกอะ คือมันต้องอัปเดตเพิ่มอีกเหรอ อยู่ไหน อ๋อมันต้องซื้อนี่ด้วย ขาตั้งไอศครีมมันจะมีแล้วก็อะไรวะเนี่ย สีรสชาติใหม่แล้วก็กลวยเหรอ แล้วก็ปาร์ตี้ จุดปาร์ตี้เครื่องจำนวนปาร์ตี้เฮ้ยมีปาร์ตี้ เอาอะไรก่อนดีอะปาร์ตี้นี่คือ ได้แบบกดโอ้โห 1,700โอเคเอา ไอศครีมมาเลยดีกว่า นี่ร้านไอศครีม ไอศครีมใหม่นะฮะ โอเคอยู่หน้าร้านอยู่หน้าปั๊ม ของใกล้จะหมดแล้ว <laughs> ขอไปลูกค้าด้วยนะครับคือผมไม่ได้เอาของเข้าร้านเลยตัวนี้ คือขี้เกียจอะ <laughs> ส่วนมากจะหาเงินจากไอ้เวิร์กช็อปมากกว่านะมันหาได้เยอะไง หาง่ายด้วย โอเคเดี๋ยวไปดูไอ้ตู้ไอศครีมกันโอ้โห เล็กมินิ อะไรเนี่ยตรวจสอบคำสั่งลูกค้าจำนวนปัจจุบันเหรอ โอ้อันนี้ล้างแล้วก็ตักใช่ปะ โอ้ตอนนี้ยังไม่มีลูกค้านะฮะ โอเคผมต้องรอลูกค้าแล้วแหละเดี๋ยวรอมันแจ้งเตือนกันมาเดี๋ยวเราค่อยมาดูกันนะว่าร้านไอศครีมเราจะขายยังไง ไอ้ไฟตัวนี้ผมว่ามันต้องเป็นไฟที่ใช้จัดปาร์ตี้แน่นอน นะครับแต่ไม่รู้ว่า <laughs> มันจะจัดตรงไหนตรงนั้นแหละนะฮะ เดี๋ยวนะทุกคนนะครับรู้สึกว่าไอศครีมมันจะมาแล้ว
Pretty much what I asked for.
พนักงาน 3 คน เอาละเราได้เวลาไป ขายไอศครีมแล้ว ว่าไงครับลูกค้าโอ้5 ท่านเลย โอเคงั้นลองเลยดีกว่า อ๋อนี่คำสั่งเหรอ วานิลากับวานิลา อ่ะทุกคนนะหลังจากที่ผมงงตั้งนานนะ ขั้นแรกผมต้องกลวยมาก่อนดี นี่ ตอนแรกเรามาเตรียมไว้ก่อนก็ได้นะ เดี๋ยวลูกค้าคนแรกผมยังตักไม่ได้เลยไอศกรีมจะหมดแล้ว ไอศกรีมน่าจะได้ซื้อเพิ่มแล้วนะ วานิลาวานิลาโอเค วางไปดิ เอ้า อ๋อ โคตรสเปกผ่า โอ้ยไอศกรีมป้าอะไรตักยากชิบหายวะเนี่ย เสร็จยังลูกค้าเอาแล้วลูกค้าจะเอายังไง ลูกค้าครับ โอ้กดละครั้งเหรอ โอ้กูพยายามหลอกลวงฉันพยายามหลอกลวงอะไรเนี่ย เฮ้ยเดี๋ยว ขายไอศกรีมบ้าเลยขายยากชิบหายวะเนี่ย สตรอเบอรี่กับ แอปเปิ้ลโอเค เริ่มมีประสบการณ์แล้วมา โอเครู้สึกว่าเราจะถ้าเราขายเร็วขึ้นมัน ลูกค้าจะได้ไม่ต้องรอนานนะฮะโอเค กระดิ่ง
No, no, no.
โอ้ เอ้าไม่อะไรวะ เดี๋ยว ลูกค้าครับ เฮ้ยโอ้มันรอนานจัดเหรอ เฮ้ยเดี๋ยวผมว่ามันต้องล้างไอ้นี่ด้วยนะ เวลาเราตักอะ ขายขาดทุนหรือกำไรวะเนี่ย
Wait, that's it?
ไม่แค่นี้แหละ เอาไม่พอใจเฉย โอเคงั้น ผมขี้เกียจขายแล้วฮะ ขายโคตรยาก งั้น เดี๋ยวจะให้พนักงานเรามาขายดีกว่านะครับ
How much do I owe you?
รอกันอยู่นั่นแหละ แล้วก็นี่ฮะไอ้ตรงนี้ผมขอปิดไปเลยนะ พักไว้ก่อน ไอ้ตรงนี้คือไม่มีของแล้ว ให้พนักงานมาขายไอติมแทน นี่ทำไอศกรีม จ่ายตังค์เขาก่อน เดี๋ยวเขาไม่มานะฮะโอเค อุ้ยเดี๋ยวเหลือพนักงานในร้านด้วย เดี๋ยวเราไปดูพนักงานนะครับว่าเขาจะขายดีไหม
Nice.
โอ้คุณเอาไอศกรีมหาย อะไรอะ โอ้เขารอนานเขากลับหมดเหรอ
How much do I owe?
เฮ้ยที่ปั๊มน้ำมันก็กลับ เอ้ย เฮ้ยไม่ใช่ หรือไอ้ที่ ไอ้โรงจอดไอ้ที่จอดรถมันจะ เป็นคนที่มาซื้อไอ้นี่ด้วยปะ แล้วไปปิดหมดเลย ก็ของในร้านขายไปเลยแล้วกัน โอ้อะไรกันครับเนี่ย เอาละครับก็ตอนนี้ผมว่า เราควรเปิด ได้เวิร์กช็อปเราดีกว่านะครับ คือตอนนี้ของในเวิร์กช็อปก็มีพอนี่อยู่เดียว คืออยากหาตังค์แล้วตอนนี้มี600เอง เดี๋ยวไปดูนี่ด้วย ตอนนี้คือผมขาดไอ้น้ำยาไอ้ตัวเนี้ยนะ น้ำยาลบรอยนะครับ ราคาขึ้นเลยตอนนี้ แบตเตอรี่หัวเทียน โอ้โหมีแต่ของขึ้น แต่มีแต่ของขึ้นทั้งนั้นเลยเอาละไอศครีมมา เดี๋ยวผมขอแก้มือใหม่กับ ไอ้เจ้าไอศครีมนี้ก่อนดิ <laughs> อ่ะมาลองใหม่นะครับ เมื่อกี้ลูกค้าแบบ นี่คือนุคีลูกค้าต้องการส่งเอ็นสตรอเบอรี่เล็กกับเล็กเอ้า ก้อนเดียวกันเพื่ออะไร คือโอ้คนละครั้งเหรอ
I owe you.
โอเคครับเมื่อกี้ลูกค้าเขารอนานเกินนะคือแบบ <laughs> ผมลีลาไอ้นี่เกิน ต้องการอะไรครับลูกค้าช็อกโกแลตหนึ่งอัน เอาเป็นเดียวพอ ชาบช็อกโกแลตฮะ ได้เลี้ยวหนึ่ง อัน
I don't think so.
เฮ้ยมึงเอาไปเลยสองอันอ๋อคือเราต้องดูด้วยว่าเขาเกียนไม่ใช่ว่าใส่ โอ้โหได้นั่นฟรีไปหนึ่งอันเลย <laughs> โอเคมาดูเวิร์กช็อปกันนี่เฮ้ยสองคันเลยโอเคผมพร้อมให้บริการทั้งสองคัน มาฮะของ ดองไว้เลยเพราะผมมีประสบการณ์นะเรื่องของมันขึ้น ของเขาเรียกว่าของมันราคาแพงแล้วถ้าเรามาขาย อย่างเงี้ยแล้วราคามันก็จะตกคือเราไม่ได้กำไรอะไรนะฮะคือเอามาขายแล้วแบบ ไม่ได้เลยเงินก็ขึ้นช้านะแถมติดลบด้วย ดีไม่ดีอ่ะ ตอนนั้นนั่นแหละเป็นประเด็นนะทำให้เราปั๊มเงินยากนะ คือเราต้องดูไอ้จุดเขียวๆอ่ะด้วยนะฮะ แล้วก็เข้าไปดูราคาด้วยว่าเราจะได้กำไรเท่าไหร่เท่าไหร่นะฮะมันจะมีราคาบอกอยู่ราคากลางอ่ะ ตลาดมันขึ้นขึ้นลงลงนะฮะ เราต้องไปดูตรงนั้นด้วย เฮ้ยมาปุ๊บได้เปลี่ยนถ่ายไอ้นี่เลย นี่ฮะน้ำมัน น้ำยาหล่อเย็น น้ำมันเครื่องน้ำอะไรวะ หม้อน้ำนะเฮ้ยนี่เติมโคตรนานเลย เสร็จไปอีกหนึ่งคันแล้วก็นี่ทัวร์มาฮะทัวร์มา บอกเลยว่าทัวร์มันต้องไปซื้อไอศครีมเราแน่นอน บอกเลยขายดีแน่นะฮะ โอ้โหมี บริการหลายอย่างปั๊มเงินได้เยอะๆแน่นอนนะฮะ <laughs> ร้านไอศครีมเดี๋ยวไปดูก่อนขายเข้าไหมขายดีไหมฮะ น่าจะให้ผู้หญิงมาขายนะ ว่ะ คิดไม่ทันเลยเอ้ยเสียงหูฟังด้วย
Thanks.
โอ้ ยกนิ้วให้เลยฮะบริการอย่างดี เดี๋ยวไปล้างรถก่อน คือไอ้ ในมินิมาร์ทเราของไม่ค่อยเยอะว่ะ <laughs> เอาละครับเดี๋ยวมาดูไอ้ รถคันนี้กันเดี๋ยวดีกว่า ล้อ ปล่อยไม่ได้ไม่ได้นะ เดี๋ยวลูกค้าหนี ขนาดยกรถไปยังหนีได้เลยนะลูกค้า <laughs> กดลงเองก็ได้ไงไม่ใช่อะไร คือเองนานมาซ่อมไม่ค่าข้าเอาต้องหนีไปซ่อมร้านอื่นสิ จะรอให้มืดค่ำก็ไม่ได้กลับบ้านกับพอดีนะฮะลูกค้าบอก <laughs> ก็ขออภัยในเรื่องนั้นหน่อยเพราะผมติดธุระเยอะไม่ได้จ้างพนักงานเยอะขนาดนั้นนะครับ คือตอนนี้เอามาอีกคันแล้ว โอ้ยแล้วน้ำยาลบรอยคือมีอย่างเดียวด้วยนะครับ ไม่รู้ว่าคันอีกคันหนึ่งมัน ได้ใช้ไหม โอ้มันราคาขึ้นอ่ะผมไม่อยากซื้อ โอเคกระจกพอมีอยู่ เดี๋ยวถ้าราคาลงอ่ะผมจะสอยมันมาให้หมดเลยฮะมีเท่าไหร่ ไม่ใช่จำนวนมันมีเท่าไหร่นะ <laughs> คือเงินเรามีเท่าไหร่นั่นเอง โอเคโอ้โห400ฮะ เดี๋ยวดูก่อน จะส่งรถจัง ย่างอีก โอ้โห90โอ้โหไม่ได้กำไรเลยฮะขาดทุน ดูยกดูก่อนนะฮะว่าใช่ไหมเขาได้ใช้ไหมใช้ด้วยอ่ะ โอ้ไม่เหลือสักอันเลยหรือ ไม่เหลือไม่เป็นไรฮะไม่เหลือเราก็ยกไปงั้นแหละเดี๋ยวลูกค้าจะหนีไป <laughs> บริการลูกค้าแบบใหม่นะฮะ คือถ้า มันในเนี่ย
You're amazing.
ถ้ามันไม่ได้ใช้น้ำยาลบรอยผมก็จะซ่อมให้อยู่นะแต่ ถ้าซ่อมแล้วก็คือมันต้องซ่อมไม่เสร็จหมดอ่ะ ถ้ารอให้น้ำยาลบรอยมัน มามันก็แบบลูกค้าหนีเงี้ยแล้วก็ไม่ได้ ตังนะครับ นั่นแหละคือประเด็นหลักเลย คือขาดอะไรก็ได้แต่ห้ามขาดอุปกรณ์ซ่อมนะฮะพวกขนมอะไรนี้ในร้านที่ขาดได้ เอาโอเคครับเดี๋ยวเราไปดูไอ้โรงรถกันว่า ยังอยู่ไหม เดี๋ยว มึงแกอยู่อีกเหรอโอ้คือเขาจะบอกว่ายกลงไปขนาดนี้แล้วผมจะไปยังไง กดลงได้นะโอเค
You're kidding.
โอ้โหไม่พอใจเลยฮะ <laughs> คือถ้าเราซ่อมไปก็เท่านั้นนะฮะคือซ่อมเสร็จเขาก็ไม่พอใจเหมือนเดิม โอเคเดี๋ยวเรามาดูไอ้ น้ำยาลบรอยโอ้ราคายังไม่ลงเลย งั้นผมคงต้องปิดไอ้ตัวนี้ไว้ก่อนนะครับ แล้วก็รอให้ของเราครบในนี้เราก็ค่อยมา ซื้อค่อยมาเปิดร้านใหม่ โอเคครับก็สำหรับ Gas Station ใน part นี้นะผมคงต้องขอลาเพียงเท่านี้ดีกว่านะครับถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ฝากกดติดตามและอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ช่องเรานะครับแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับสวัสดีครับ